สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีข่าวสารดีๆมาแจ้งนะครับ ก็ใช้แค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ รับ ห้าร้อย เพชรนะครับผมนะ ต้องตั้งใจฟังคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนี้หรือว่าอธิบายในคลิปนี้นะครับ ว่าเฮ้ยทำไมทำยังไงถึงจะได้รับ ห้าร้อย เพชรนะครับผมก็ถ้าใครบอกว่าเข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่บอมพูดมากปิดคลิปไปได้เลยนะครับ อันนี้คือการอธิบายให้รู้เรื่องและชัดเจนที่สุดนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยละกันนะครับผมเราใกล้จะ แปดหมื่น sub แล้วนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยกด sub กดสนับสนุนกันนะฮะมาเดี๋ยวพี่บอมขึ้นรูปก่อน โอเค ตามนี้นะครับผมจ่ายศูนย์บาทรับห้าร้อยเพชรนะครับผมบอกเลยว่าห้าร้อยเพชรเนี่ยเอามาซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยเหมือนได้ฟรีเลยนะครับโอ้โห นะครับทำยังไงล่ะครับทุกคนอาจจะเห็นแล้วล่ะนะครับ AirPay อีกแล้วนะครับก็สำหรับลูกค้าใหม่นะครับผมผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวพี่บอมขึ้นวิดีโอข้างๆด้วยแล้วกันนะครับผมก็จะอธิบายไปคร่าวๆนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะให้ทุกคนโหลดแอป AirPay มาก่อนแล้วก็ลงทะเบียนยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับไอ้ส่วนเนี้ยนะครับพี่บอมไม่เคยสอนนะครับแต่ถ้า ทุกคนอยากให้พี่บอมสอนแบบว่าตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบ ยืนยันตัวตนอะไรเลยเดี๋ยวพี่บอมจะพยายามอลองดูนะครับอาจจะเป็นสมัคร AirPay ใหม่ไปเลยนะครับเดี๋ยวเอา บัญชี บัตรประชาชนน้องพี่มาหรือว่าของพ่อพี่มาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอามาทำให้ดูนะครับหรือว่าเอา เนาะ ถามว่าเฮ้ยแล้วลูกค้าเก่าล่ะอย่างพี่บอมเหมือนกันพี่บอมก็เสียดายเหมือนกันนะเฮ้ยลูกค้าเก่าทำไมรอบนี้ไม่ได้เลยนะครับก็เขาเห็นเขาบอกว่า รอสิ้นเดือนนะครับรอสิ้นเดือนก็จะได้ เอ้ยไม่ใช่รอสิ้นเดือนรอเดือนหน้านะครับจะได้ โค้ดบ้างจะได้ของใหม่บ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเจ้าๆกันนะครับผมไม่เป็นไรเนาะวันนี้พี่บอมก็มาสอน ศูนย์บาทจ่ายศูนย์บาทรับห้าร้อยเพชรแล้วนะครับทุกคนก็ลองเอาโค้ดไปใส่ดูนะครับ คนจะไม่เข้าใจแล้วก็อธิบายให้ชัดเจนแล้วนะครับถ้าใครแบบว่าเฮ้ยผมยังงงๆอยู่ยังมึนตืบอยู่ว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะพี่มันถึงไม่ได้อะไรไงก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพี่บอมอาจจะช่วยตอบให้นะครับหรือว่าอาจจะตอบเป็นปักหมุดให้เลยนะครับให้ทุกคนลองมาอ่านดูก่อนนะครับแต่พี่บอมเข้าใจแหละว่าเออเด็กไทยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยอยากอ่านใช่ไหมเห็นคลิปอ่ะน่าจะเห็นชัดเจนกว่านะครับแล้วก็ฟังลองฟังดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยลองทำตามดูว่ามันได้หรือเปล่าเนาะพี่บอมก็อยากให้ทุกคนได้ไงไม่อยากแบบว่าให้เสียโอกาสหรือว่าเสียดายโอกาสแบบว่าเอ้ยใส่โค้ดไปแล้วเราแบบมาเติมแบบนี้มันคุ้มกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับดีกว่าเราไปเติมในร้านค้าเติมเพชรหรือว่าไปเติมโดยตรงในบัตรกาลีน่าซื้อเซเว่นมาหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยได้สี่ร้อยกว่าเพชรแล้วก็เสียเงินอันนี้สู้เอาเงินหนึ่งร้อยบาทเอามาเติมเข้า AirPay แล้วเรารับเงินคืนก็เท่ากับเงินหนึ่งร้อยบาทเราก็อยู่ใน AirPay เราไว้เติมครั้งหน้าได้แล้วตอนนี้เราก็ได้เพชรฟรีๆมาห้าร้อยเพชรใช้ฟรีๆเลย <laughs> คุ้มกว่านะครับลองคิดดูแล้วกันนะครับ ว่าไหนคุ้มกว่ากันนะครับสำหรับพี่บอมก็มาได้แค่แนะนำนะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยรับชมคอยติชมคอยว่าคอยด่าคอยกล่าวนะครับไม่มีทุกคนก็
Yeah, no, yeah. Let me take you to the spotlight. I can take you for the daylight. I can take your pain, pain and I. Let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight, spotlight.